โอ้โห ของเล่นเราเยอะมากเลยครับวันนี้ วันนี้จะมาเปิดอะไรเล่นกันดี โอ้เราเปิดตรงนี้ดีกว่า เป็นรถพาวเพโทรนั่นเอง รถตักดิน นี่เป็นแบบนี้ครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็เอาเจ้าสุนัขขึ้นไปบนนี้ มันก็จะชนถอย โอ้ แล้วก็มีแบบยกตัวนี้ขึ้นด้วย เห็นไหมครับ ดูของเล่นชิ้นถัดไปดีกว่า นี่เป็นเจ้าคิงคอง นี่เป็นเจ้าแรบบิทกระต่าย นี่เป็นเจ้าผู้หญิงจอมซนขี่จักรยานสามล้อยกล้อด้วย เป็นไงครับ ยกล้อด้วย ยกล้อเลี้ยงด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ครอกโคไดจระเข้ สไปโนซอรัส horse ม้า แล้วก็นี่สไปโนซอรัสอีกหนึ่งตัว โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย